ครับ ในการออกแบบวงจรนิวเมติกควบคุมการทำงานด้วยรีเลย์ไฟฟ้าแบบกดค้างนะครับ หรือที่เรียกว่า Self holding Circuit นะครับ เป็นวงจรที่ใช้ในการควบคุมการทำงาน โดยแยกปุ่มกดนะครับ 2 ปุ่มออกจากกันนะครับ ก็คือปุ่มเปิดกับปุ่มปิดนะครับ เนาะทีนี้พอเรารู้เงื่อนไขการทำงานของเครื่องจักรแล้วนะครับ แล้วเราก็กำหนด อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานนะครับ เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ วงจร power หรือเป็นฝั่งของวงจรควบคุมด้วยไฟฟ้า นะครับ เนาะ ก็ จะต่อวงจรนะครับ ต่อวงจร อันนี้ต่อหมายความว่าต่อในโปรแกรมนะครับ ต่อวงจรก็คือเหมือนการออกแบบนะครับ ออกแบบวงจร นิวเมติกนะครับ ฝั่งซ้าย เป็นวงจร power ฝั่งขวาเป็นวงจรควบคุมนะครับ เราก็จะต่อ ออกแบบวงจร ลักษณะนี้นะครับ ถ้าลักษณะนี้ถ้าเราเปิดนะครับ เปิด ปุ่มเห็นไหมครับ นี่ กดปุ่ม start นะครับ ไฟก็จะวิ่งจาก 24 โวลต์ ผ่านนะครับ สวิตช์ปุ่มกดแบบ push button นะครับ ปุ่ม start แล้วก็ผ่านปุ่ม stop นะครับ ปุ่ม stop ก็คือ มันเป็นแบบปกติปิดอยู่แล้วก็ผ่านมาได้ครับ ก็ผ่าน K1 ครับรีเลย์ K1 พอผ่านรีเลย์ K1 นะครับ สวิตช์ตรงนี้ก็ปิดนะครับทำงานปิดเห็นไหมครับ ตอนนี้มันเปิดอยู่ก็ปิดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเอา K1 นี่แหละครับ มาสั่งให้ Y1 ทำงาน นะครับ เราก็ต่อ สั่งให้ Y1 ทำงาน ลักษณะนี้นะครับ ปั๊บเห็นไหม Y1 ก็จะทำงานนะครับ Y1 ก็จะทำงาน พอทำงานแล้วเราปล่อยมันก็จะกลับนะครับ เพราะว่ามันไม่กดค้างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากจะให้มันกดค้างนะครับ เราจะต้องต่อ ในลักษณะของ self holding นะครับ ต่อสายไฟเข้ามาที่ ขั้วของ สวิตช์แบบปุ่มกด สตาร์ทนี่ขั้วนี้นะครับ พอเราต่อเข้ามาแล้วเราก็เอานี้สายนี้มาต่อเข้าตรงนี้นะครับ วงจร มันจะเป็นกดค้างนะครับทีนี้ ถ้าเรากดปุ่ม แล้วปล่อยเห็นไหมครับ มันก็จะค้าง ถ้าเราอยากจะหยุดนะครับ ให้เรากดปุ่ม stop นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราอยากจะเปิดเราก็กดปุ่มนี้นะครับ มันจะกดค้าง ถ้าเราอยากจะ stop เราก็กดปุ่มนี้นะครับ นี่นะครับเป็นหลักการทำงานของงานวงจรรีเลย์ไฟฟ้าแบบกดติดค้างนะครับ เป็นพื้นฐาน สำหรับในการออกแบบวงจรนิวเมติก นะครับ ควบคุมด้วยรีเลย์ไฟฟ้าในขั้นตอนต่อไปนะครับ